สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เลี้ยงไม้วัยเกษียณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เลี้ยงไม้พาเกษียณจะมาดู บอนสี บับเบิ้ลครับบอนสีบับเบิ้ลนะครับ มันเป็น baby อยู่นะครับ จะ ลากเขา เดินมา ทะลุก้นกระถางนะครับ นะฮะ แต่วันนี้เลี้ยงไม้จะมา เปลี่ยนกระถางให้เขาครับ ก็จะได้ขยับขยาย ให้โตขึ้นหน่อยนะครับ สำหรับดินปลูกของนะครับวันนี้เลี้ยงไม้ก็จะมีดินปลูกครับ ใบก้ามปูหมักครับ มูลหมูอัดเม็ดครับเปลือกไข่บดครับมูลไส้เดือนครับ เปลือกไข่จะไปตากก่อนแล้วก็มาบดให้มันละเอียดนะครับ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราก็เอากระถาง เขา น่าจะเป็น6 นิ้วนะครับตรงนี้ครับกระถาง6 นิ้วเขาก็เอากาบมะพร้าวรองล่างครับ ใครไม่มีกาบมะพร้าวก็ใช้โฟมก็ได้ครับโฟมหรือว่าถ่านหุงข้าวเราก็ได้ครับ นะครับอันนี้ผมหมดครับถ่านหุงข้าวหมดนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ใช้กาบมะพร้าวเสร็จแล้วก็ เอา ต้นเข้ามาครับ เอามือช้อนเข้าไปนะครับ มือช้อนเข้าไปแล้วก็ คว่ำกระถางครับมือกดนิดนึงฮะมือกดนิดนึงครับแล้วเขาก็ออก ถ้าของเพื่อนๆออกยากก็ แช่น้ำสักพักนึงนะครับแล้วก็ออกครับ นะครับ รากก็สวยครับแล้วก็เอาเขามาวาง เอาผมลืมเอา ปลูกใส่นิดนึงครับ ปล่อยเขาลงไปครับเอาละแล้วก็ จัดเขาให้เข้าที่เข้าทางให้ตรงๆครับ แล้วก็ ดินปลูกใส่เลยครับ ดินปลูกใหม่ใส่เลยครับ ตบๆนะครับเขาก็ลงไปตามช่องนะครับ ไม่ต้องกดนะครับตบๆเฉยๆครับ ตบๆกระถางนะครับ เอาละครับ ไม่ต้องให้พูนมากครับเอาแค่เสมอครับเดี๋ยวพอเรารดน้ำเขาก็จะยุบลงมานิดนึง โอเคครับ นะฮะพอแล้ว ปัก เพจชื่อเขาครับ กันลืมครับปักเพจชื่อเขาไว้ครับ ส่วนไม้ค้ำนี่เราก็ใส่ให้ นะครับ นะครับ แล้วก็ได้ดินใหม่ครับ อาทิตย์นึงเขาก็จะ แทงใบใหม่ขึ้นมาสวยครับ ตอนนี้เรามา รดน้ำครับ รดน้ำครับ รดน้ำสูตรรดน้ำผมก็มี ไม่มากครับก็คือ น้ำเปล่านะครับแล้วก็ใส่ เครื่องดื่มชูกำลังลงไป ตรงนี้นึง ฮะ เครื่องดื่มชูกำลังจะช่วยให้รากเขาตุ้นนะครับเพราะว่าบางทีเขา สะดุ้งตอนที่เรามาเปลี่ยนกระถางเขาก็จะชะงักนะฮะแล้วก็ใส่ บำรุงเข้าไปอันนี้คือน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ ใส่ไปนิดนึงครับ แล้วแต่ครับกะๆเอาครับไม่ต้องตายตัวมาก แล้วก็คนๆผสมไปครับ เห็นไหมครับเราก็เอาไปรดน้ำเลยครับรดที่ชุ่มครับเพราะว่าดินปลูกมัน แห้งอยู่ครับ แล้วก็ชุ่มนะฮะ ดินปลูกมันโล่งนะครับเดี๋ยวเรารดน้ำเสร็จครับเขาก็จะไหลออกเลยฮะ นะครับมันต้องโล่งนะครับดินปลูก โล่งโล่งครับเพราะว่าท่านแน่นๆมาก บอนสีเขาไม่ชอบนะครับ นะฮะพอรดปั๊บน้ำไหลออกเลยฮะ น้ำไหลผ่านได้ดีครับ สูตรของการปลูกบอนสีก็คือ ดินต้องโปร่งโล่ง ร่วนซุย น้ำไหลผ่านได้ดีนะครับนะฮะ ไปตามสูตรนะครับ เลี้ยงไม้ก็เพิ่งจะหัดนะครับ นะครับเสร็จแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เลี้ยงไม้ขอฝากช่วยกดติดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลี้ยงไม้ด้วยนะครับเลี้ยงไม้จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ครับเลี้ยงไม้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ